ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตร มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เชตวนสูตร สูตรที่ว่าเรื่องเรื่อง ธรรมที่ บริสุทธิ์ เนื้อความในพระสูตรมีว่า อนาถบิณฑิกะเทพบุตร ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า พระเชตวันวันนี้นั้น มีหมู่ฤาษีพำนักอยู่ พระผู้เป็น ธรรมราชาก็ประทับอยู่ เป็นสถานที่ให้เกิดปิติแก่ข้าพระองค์ การงานหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรมหนึ่ง ศีลหนึ่ง ชีวิตอันสูงสุดหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ ด้วยธรรมห้าประการนี้ หาใช่บริสุทธิ์ด้วยโคตรหรือด้วยทรัพย์ไม่ เพราะเหตุนั้นนั่นแหละ คนฉลาดเมื่อเห็นประโยชน์ตน ควรเลือกเฟ้นธรรมโดยแยบคายเถิด เพราะเมื่อเลือกเฟ้นเช่นนี้ ย่อมหมดจดได้ในธรรม เหล่านั้น พระสารีบุตรเท่านั้นเป็นผู้ยอดเยี่ยม กว่าภิกษุผู้ถึงฟัง ด้วยปัญญาศีล และ ด้วยความสงบ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาตวรรค พระไตรปิฎก เล่ม ที่สิบห้าหน้าที่ สี่สิบแปด อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ความเจริญพรให้กับบรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อที่จะได้ทำชีวิตของตนให้เป็นประโยชน์ตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ดังที่อนาถบิณฑิกะเทพบุตรได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องของการงานห้าประการ หรือธรรมห้าประการนั่นเอง นั่นก็คือ ข้อที่หนึ่งการงานอันบริสุทธิ์ วิชาคือความรู้ ธรรม ศีล ชีวิตอันสูงสุด ข้อธรรมเหล่านี้ถือว่า เป็นพระธรรมคำสั่งสอนที่มาในพระไตรปิฎก ให้เราได้เสริมธรรมเสริมปัญญา เพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ตามทำนองครองธรรม และรักษาตนให้อยู่ในกุศลธรรม คือคุณงามความดีนั่นเอง ที่สุดแล้วชีวิตของเราอยู่ด้วยคุณงามความดีอาตมาภาพของรวยขอให้ญาติโยม